สวัสดีค่ะ ดิฉันรหัสนักศึกษา 63123352 Patchareeporn Phongsura ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการแกะสลักประเภทเครื่องน้ำพริกค่ะ อาหารคู่บ้านของไทยนะคะสำหรับไหนๆก็ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำพริกแล้วก็เครื่องเคียงค่ะ โดยเฉพาะน้ำพริกปลาทู น้ำพริกเครื่องจิ้มของไทยนะคะ นอกจากจะมีรสชาติอร่อยแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยทำให้อาหารไทยขึ้นชื่อไปทั่วโลกนั้นก็คือ ความประณีตแล้วก็ความบรรจงค่ะ ผักเครื่องเคียงของน้ำพริกนะคะ ที่สลักสวยงามประดับขอบจาน ช่วยให้เพิ่มสีสัน แล้วก็ชวนให้น่ารับประทานมากขึ้นค่ะ เราไปดูรูปภาพที่แกะสลักกันเลยค่ะ เคล็ดลับในการแกะสลักนะคะหนึ่งเลยก็คือเลือกผักที่สดใหม่ค่ะ แช่ชิ้นงานแกะสลักด้วยน้ำสะอาดผสมน้ำมะนาวเจือจางนะคะ ก่อนจัดลงสำรับค่ะ เพื่อช่วยล้างยางของผักดิบ แล้วก็ป้องกันชิ้นงานแกะสลักไม่ให้เป็นสีคล้ำค่ะสองนะคะก็คือการเก็บผลงานแกะสลักไว้ไม่ให้ช้ำหรือดำค่ะ ให้เก็บใส่ในกล่องพลาสติกที่ปูด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ วางผักที่แกะสลักแช่น้ำสะอาดผสมน้ำมะนาวเจือจางแล้วปิดด้วยกระดาษทิชชู่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็จึงปิดกล่องแล้วก็เข้าตู้เย็นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูวิดีโอการแกะสลักไปแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ